สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของ Tzuyu Run Away MV จ้า จะบอกว่าเป็นอะไรที่พี่กุ้งแบบประทับใจมากเลยค่ะทุกคนที่แบบ Tzuyu ออกโซโล่มาแล้วนะคะสำหรับ Tzuyu The First Mini Album About จื้อนะคะทุกคนคือตกใจมากเลยตั้งแต่แบบเดือนที่แล้วนะคะเขาก็มีการโปรโมทว่าจื้อจะออกโซโล่นะคะแล้ววันนี้ก็ได้เกิดขึ้นแล้วทุกคนคือจริงๆแล้วน้องมาเมื่อวานนะคะแต่พี่กุ้งเนี่ยไม่สบายหนักมากก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะทุกคนวันนี้เหมาะแล้วที่จะมาดูลูกสาวของแม่นะคะพูดเลยว่าภูมิใจในตัวน้องมากๆเพราะว่าด้วยความที่แบบพี่ติ่ง TWICE พอจื้อมากๆเลยนะทุกคนติ่งมาตลอดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ยังรักอยู่เสมอนะคะทุกคนมาค่ะเรามาดูเพลงของจื้อกันดีกว่านะคะสำหรับ Runaway นะจ๊ะ ค่ะทุกคนตื่นเต้นมากแต่พูดเลยว่าแอบเห็นน้องเต้นแล้วนะคะแบบสวยมากสับมากเพลงนี้นะมาค่ะเรามาดูกันนะนับ1 2 3ไป
Run, run away. 더 늦기 전에 기회 줄게.
โอ้สวยมาก
You will back, back to stay.
ว้าว
Say okay. 준비됐으면 눌러봐 play. 널 위해 준비한 내 love symphony. So are you ready tonight?
ว้าว
이건 내 warning.
เลิศ
날 향한 네 yearning 정말 확실한 건지.
สวยมาก
날 내게 turning 한 후엔 no turning back. 준비된 거지.
โอ้ my god
마 지막 결심하기까지 watching 바라보고 있었지.
โอ้โหค่ะ
Now I know it's you. 모든 걸 다 줄게. 너는 준비됐는 지.
แกใครคือผู้ชาย
Run,
Run away เลิศ
run away. 더 늦기 전에 기회 줄게. 내게 안기면 you will back, back to stay.
ว้าว
Now say okay. 준비됐으면 눌러봐 play. 널 위해 준비한 내 love symphony. So are you ready tonight? Are you ready to
สวยมาก
Love so true. This love I have for you.
ว้า
So are you ready tonight?
ว เหมือนไม่มีอยู่จริงเลยเธอ
지는 힘들지 먹으면 난 바뀌지. No turning back.
โอ้โห
내 모든 걸 줄게. 받을 준비된 거지.
아무도 못 본 날 이제 너는 느껴 봤어.
สวยมาก
Hold on tight. 하지만 before I give you my all 마지막으로 물을게. Run, run away.
Away.
더 늦기 전에 기회 줄게.
เลิ
내 게 안기면 you
ศ มีแบบแดนเซอร์กี่คนเนี่ยโห
Now say okay.
เลิศสวยมาก
널 위해 준비한 내 love symphony. So are you ready tonight?
โอ้ สวยมาก Oh my god ว้าว ว้าว
So are you ready tonight?
โอ้ เพลินมากเลยอ่ะทุกคน เพลินมากเลยอ่ะทุกคน คือจะบอกว่าแบบจูวี่เนี่ยเป็นคนที่ทำให้กุ้งแบบรักและหลงมาตลอดนะ ตลอดแบบ7 ปี 8 ปีแล้วอะทุกคน คือเขาก็ยังเป็นแบบความ visual สำหรับกุ้งที่สุด คือ เพลงนี้มันเพลินมากเลยเพราะว่าจูวี่แบบสวยแบบใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก สวยแบบไม่มีอยู่จริงอะสวยแบบสวยเกินอะทุกคน เรารู้สึกประทับใจมากเลยในการดู MV ครั้งนี้นะคะ แบบเราได้เห็นแบบความพัฒนาของเขาเนาะที่แบบรู้สึกว่าเขาแบบเขาเติบโตมากแล้วอะทุกคนโอ้เห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆอายุ 16 อยู่เลย ตอนนี้คือแบบสวยขึ้นสวยสะพรั่งแบบเต็มตัวมากๆนะคะทุกคนแล้วก็แบบมากับเพลง Runaway เราก็รู้สึกว่าเสียงสูงทำได้ดีเต้นแข็งแรงนะคะ แบบเพลงนี้ต้องไปเต้นถึงกุ้งจะเต้นไม่ค่อยเป็นแต่ก็อาจจะพยายามนะเพื่อลูกสาวนะคะคนโปรดของกุ้งกุ้งแบบภูมิใจในตัวเขามากเลยอะแอบจะร้องไห้รู้สึกดีใจที่ได้แบบเห็นเขาในทุกการเติบโตนะคะ ยิ่งเขาโตกุ้งยิ่งดีใจอะเพราะว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กอะโอ้แล้ววันนี้เขาแบบเขาถ่ายทอดทางสายตาได้ดี เต้น perform โอ้โหความสวยของเขายังเป็นที่ตาตึงสำหรับกุ้งนะกุ้งรู้สึกว่ากุ้งภูมิใจมากเลยโถแบบดีใจนะคะ ที่น้องเป็นคนโซโล่คนที่ 3 นะ ก็หลังจากที่นายอนจิโอไปแล้วนะคะ แล้วก็มาจูวี่นะ คือเพลงนี้มันเหมือนแบบวิ่งหนีไปอะไรวันเนี้ย Run away คือดีงามมากนะคะ คือจู ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก สวยแบบสวยเกินคุณอาสวยมาก สวยแบบตะโกน โอ้ภูมิใจมากเลยอ่ะ วันนี้มาทำ react กลับมาทำ react จื้อนะคะ ยิ่งแบบ นี่แหละที่ฉันชอบมาตลอด ฉันดีใจมากเลยเขาโตมาอย่างดีเออดีงามมาก ความสวยของเขายังเป็นที่ตราตรึงแล้วก็ความสามารถของเขามันทำให้ความสวยเขามากขึ้น แล้วก็ทุกวันนี้เขาก็แบบว่าเก่งขึ้นมากๆเลย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้ดีงามมากเลย ต้องดูหลายรอบแล้วล่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า โดนตกนะคะ ตกแล้วตกอีกทุกคนคะเพลงนี้นะ เออ เหมือนเจ้าหญิงเลย เหมือนไม่มีอยู่จริงเลย โอ้ มีหลายสถานที่มากๆเลยที่รู้สึกว่าแบบเหมือนนิยายเลยอะเธอแบบใช้ความแบบภาพขุ่นๆนิดนึงเนาะแบบคือจื้อแบบเหมือนเทพนิยายอะทุกคนเหมือนไม่มีอยู่จริงอะ <laughs> จริง คือเขาเหมาะกับอะไรแบบเนี้ยจริงๆนะ เออ mood and tone ดีงามมาก แล้วก็ได้เห็นแบบจือวี่แบบว่าค่อนข้างมีความ groove ทางด้านเพลงเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะโอ้สำหรับวันนี้กุ้งต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้ามาทำให้แล้วนะคะ คิดถึงมากจริงๆ โอ้